ช่วงเช็คให้ชัวร์วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปไขปัญหาข้องใจเรื่องการดูดไขมันเป็นอันตรายจริงหรือไม่ เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปกันค่ะ
การดูดไขมันอันตรายไหมล่ะคะสำหรับหนูคิดว่า มันมีหลายแง่มุมคืออันตรายก็อยู่ที่ว่าเราศึกษาดีไหมหาผู้เชี่ยวชาญได้ตรงกับที่เราจะไปทำไหมเครื่องมือสะอาดไหมนะคะถ้าเกิดเราไปเจอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเครื่องมือสะอาดก็คิดว่าน่าจะไม่อันตรายเราก็เตรียมร่างกายความพร้อมเพื่อที่จะ ไปดูดไขมันได้เลย
ก็สำหรับหนูก็คิดว่าไม่อันตรายเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำอยู่อะค่ะแล้วก็แบบดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีวิธีการดูแลรักษาป้องกันอย่างดีอะค่ะก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็ต้องแบบดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าปัจจุบันคิดว่าไม่น่าจะเป็นอันตรายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทั้งเทคโนโลยีผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นทั้งคลินิกหรืออุปกรณ์เครื่องมือมันเริ่มทันสมัยแล้วอะค่ะ คิดว่าถ้าสมมติว่าเราไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยเราต้องศึกษาดีๆก่อนที่เราจะ รับการรักษา เพื่อให้ดีต่อร่างกายเราหนูคิดว่าไม่น่าเป็นอันตรายนะ
อันตรายค่ะ เพราะว่าเคยเห็นข่าวตามในโทรทัศน์ข่าวออกค่ะว่าบางทีการดูดไขมันคือแบบเสียเลือดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะจะทำให้ช็อก คิดว่าไม่อยากค่ะเพราะว่ามันอันตรายกับตัวเองด้วยค่ะ
ถามว่าเรื่องของการดูดไขมันอันตรายไหมนะครับ จริงๆแล้วเป็นคำถามที่หมอพบมาเยอะมากเลยคำถามสำหรับคำถามนี้ การดูดไขมันเองเนี่ยเป็นวิธีการผ่าตัดศัลยกรรมแบบหนึ่ง ซึ่งมีมานานมากแล้วประมาณ 50-60 ปีมาแล้วนะครับนั้นการดูดไขมันเนี่ยเป็นวิธีการที่ทำเพื่อที่จะให้กำจัดไขมันในสัดส่วนในต่างๆตำแหน่งต่างๆ ที่เราไม่ต้องการให้ออกไป นั่นคือข้อบวกของการดูดไขมัน นั่นคือข้อบ่งชี้ในการดูดไขมัน ถามว่าข้อเสียหรือว่าภาวะแทรกซ้อนมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมมีได้นะครับ การดูดไขมันทั่วไปตามปกติเนี่ยคือเรื่องของการเจ็บปวด คือเรื่องของการเขียวช้ำบวม คือเรื่องของการที่ทำให้เกิดความหย่อนคล้อยหลังจากที่ดูดไปแล้ว เพราะว่าในส่วนของการดูดไขมันปกติเนี่ยนะครับ มันจะไม่ทำให้มีการหดตัวของผิวหนังเกิดขึ้นได้ การดูดไขมันเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงในหลาย ๆ ส่วนนะครับ ในเรื่องของการติดเชื้อในเรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็เรื่องของการเกิดคลื่น คือผิวหนังเป็นคลื่นหลังจากดูดไขมันไปแล้ว เพราะว่ามันต้องมีการใช้ท่อหรือการดูดอุปกรณ์ในการดูดไขมันที่ขนาดใหญ่มากนะครับนั้นจริง ๆ แล้วเมื่อประมวลกันแล้วมันก็มีทั้งข้อบวกและข้อลบในการดูดไขมัน สิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งแล้วก็คือว่าสถานที่ที่ทำและบุคลากรที่ทำอันนั้นสำคัญมาก ควรจะทำใน สถานที่ที่มีความสะอาด มีการดมยาสลบทำในโรงพยาบาล อันนี้ยิ่งดีเลย แล้วก็บุคลากรที่ทำควรจะเป็นแพทย์ที่ผ่านการ train ผ่านการ เรียนผ่านการฝึกฝน แล้วมีประสบการณ์ในการทำดูดไขมัน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่เนื่องจากมีการประมวลกันทั้งหมดแล้วนะครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียของการทำดูดไขมันทั่วไปตามปกติ หรือวิธีดั้งเดิมอันนี้นะครับ ถึงได้มีการพัฒนาเกิดขึ้น มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นมา โดยนักวิทยาศาสตร์และหมอร่วมกันพัฒนาทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Slim Melt หรือ Slim Lipo เทคโนโลยีนี้เป็นการผสมผสานระหว่างการใช้เลเซอร์ ร่วมกับการดูดไขมันนะครับ มันทำให้อะไรทำให้สิ่งต่างๆ ผลเสียต่างๆ ที่เกิดขึ้นลดลงเป็นอย่างมาก และทำให้เกิด result หรือผลที่ดีมากขึ้นยิ่งกว่าการดูดไขมันปกติ หลักการคือจะมีการใช้เลเซอร์ยิงเข้าไปในชั้นไขมัน ให้มีการหลอมละลายของไขมันผิวหนังของที่อยู่เหนือไขมันเนี่ยทำให้มีการหดตัว แล้วก็ทำให้มันสามารถที่จะมีการหดตัวเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วตัวเลเซอร์เองเนี่ยจะไป target ที่ fat cell หรือเซลล์ไขมันเองทำให้มีการแตกตัวทำให้เส้นเลือดไม่มีการเลือดไหล หรือไม่มีการเลือดออกมาก เพราะฉะนั้นเรื่องของการเขียวช้ำก็จะเกิดขึ้นน้อย เรื่องความเจ็บปวดก็เกิดขึ้นน้อยเนื่องจากว่าเรายิงเลเซอร์ไปแล้วทำให้ไขมันมันละลาย แล้วเราจะใช้ท่อในการดูดไขมันอุปกรณ์ในการดูดไขมันที่ขนาดเล็กมาก เล็กกว่าการดูดไขมันปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อใช้ท่อที่มีขนาดเล็กมากเนี่ยผลที่ได้ก็จะยิ่งดีสวยงาม ไม่เกิดคลื่น โอกาสเขียวน้อย แล้วก็จะหายเร็วกว่าปกติครับ